สามกันยานะครับ พระคัมภีร์วันนี้เนี่ยยามเช้านะครับ วันนี้ก็ สิบเอ็ดนาฬิกานะครับประเทศไทยวันนี้ก็ไม่ปกตินะฮะเขาประกาศยุบสภาเรียบร้อยแล้วนะครับ ประกาศยุบสภาแต่ยังไม่เป็นทางการนะก็นำชื่อทูลเกล้า หลังจากมีมติของพรรคการเมือง ประชาชนนะฮะก็สนับสนุนพรรคภูมิใจไทยนะก็เลยทางพรรคเพื่อไทยก็เลยประกาศยุบสภานะ ก็ ทำหน้าที่พลเมืองกันต่อไปนะครับ เราในฐานะเป็น ผู้ที่มั่นคงในองค์พระผู้เป็นเจ้าก็ทำหน้าที่กันต่อไปนะครับ วันนี้ก็มา ดูพระคัมภีร์ยามเช้ากันหน่อยนะครับ พระสันตะปาฟรานซิสก็บอกว่า หาเวลาเงียบๆนะ เพื่อฟังเสียงพระเจ้า ก็หลายคนก็ไม่มีเวลาเงียบในการฟังเสียงพระเจ้านะก็จะหมดเวลาไปกับสิ่งที่ ทางโลกอะนะก็ไม่มีการดำเนินชีวิตฝ่ายวิญญาณเท่าไหร่นะมีการดำเนินชีวิตฝ่ายเนื้อหนังซะเยอะนะอืม ก็เป็นการดีที่เราจะเตรียมตัวรับเสด็จ กลับมาขององค์พระเยซูคริสต์ด้วยการหาเวลาเงียบๆนะสงบ รำพึง ถึงองค์พระผู้เจ้านะอ่านค้นท่องพูดพระคำขององค์พระผู้เจ้านะ เพื่อจะได้ฟังเสียง ที่พระเจ้าตรัสกับเราด้วยความรักและความอ่อนโยน นะก็เราจะ การพูดว่าเราจะรับเสด็จการกลับมาขององค์พระเจ้าเนี่ยน่าจะกลายเป็น วาทกรรม นะ ก็ มันก็จะเป็นเฉพาะวันอาทิตย์วันเดียวแหละนะแค่ชั่วโมงสองชั่วโมงนะนะในในทุกวันก็ไม่ได้เป็นนะฉะนั้นพระเจ้าก็เลยยังไม่กลับมาเพราะว่าเอ่อ เอ่อ คริสเตียนไม่ว่าจะเป็นคริสเตียนไทยและคริสเตียนทั่วโลกนะคนที่เชื่อในพระเจ้าทั่วโลกเนี่ย ยังไม่มีความร้อนรนนะนะในในนะในการแสวงหาพระประสงค์และน้ำพระทัยของพระเจ้านะบาง บางคนก็ไปเข้าไปก็เหมือนไปดูคอนเสิร์ตไปดูทอล์กโชว์ บางคนก็พูดภาษา ตัด แปลกๆจนฟังไม่รู้เรื่องเลยคือแล้วก็ตุเป็นตุเป็นตะไปอืม ในหนังสือวันนี้มาท่านก็ยกจากหนังสือประกาศกอิสยาห์บทที่สี่สิบเอ็ดข้อที่สิบสามถึงข้อที่ยี่สิบสี่พระเจ้าก็ไม่ได้ตรัสกับเราเท่านั้น อ่า ก็อยากให้เราไตร่ตรองว่าพระเจ้าตรัสอะไรกับเราอย่างไรพระเจ้าตรัสกับเราเหมือน พ่อแม่พูดกับลูกของตัวเอง เมื่อลูกฝันร้ายแล้วก็ตื่นขึ้นพ่อแม่ก็จะเข้าไปปลอบลูกว่าอย่ากลัวเลยอย่ากลัวเลย พ่อแม่อยู่ตรงนี้นี่ก็เป็นสิ่งเดียวกับที่พระเจ้าตรัสกับเรา พระเจ้าก็ตรัสกับเราในหนังสือเยเรมียาว่าอย่ากลัวเลยยาโคบนี่เป็น เหมือนหนอนเอ๋ยอย่ากลัวเลยอิสราเอลนี่เป็นเหมือนดักแด้เอ๋ยอิสยาห์บทที่สี่สิบเอ็ดข้อสี่สิบสามฉะนั้นก็อย่ากลัวเลย หลายคนก็กลัวนู่นกลัวนี่กลัวนั่นอาจจะเป็นเรื่องธรรมชาติของ มนุษย์ฝ่ายเนื้อหนังนะที่จะกลัวสารพัดกลัวนะ พระเจ้าก็มีแนวทางที่จะพูดกับเราพระองค์ก็ทรงเลือกใช้นะ นะแล้วก็ทรงใกล้เข้ามาหาเราแล้วเมื่อเรามองไปอย่างพ่อแม่ ที่กำลังพูดกับลูกน้อยเราก็ได้เห็นเลยว่า นะ พวกเขาก็ทำตัวอ่อนโยนเหมือนเป็นเด็กเพื่อเข้าไปพูดคุยกับเด็กๆบางคน มองว่านี่เป็นเรื่องตลก พ่อแม่นะ จะลดตัวมาเป็นเด็กๆอย่างนั้นหรือไม่เลยนะความรักของพ่อแม่ในใกล้ชิดลูกทำให้พ่อแม่ทำตัวอ่อนโยนเหมือนเด็ก ถึงตรงนี้ก็การถ่อมตัวให้กับโลกของเด็กนะเป็นความสุภาพที่น่ายกย่องมาก ถ้าพ่อหรือแม่พูดกับลูกแบบปกติธรรมดาลูกก็เข้าใจอยู่แล้ว แต่ถ้าพ่อแม่ลดตัวลงและปรับคำพูดให้เป็นแบบเด็กพูดกับ เด็กพ่อแม่ก็มีความใกล้ชิดกับลูกมากขึ้น พวกเขาก็จะกลายเป็นเด็กแต่เป็นเด็กในสายพระเนตรขององค์พระผู้เป็นเจ้านะ ภาษาของพระเจ้าที่ตรัสกับเราก็เป็นภาษาความรักของ พ่อแม่ที่พูดกับลูก นะนะฉะนั้น พระเจ้าไม่ได้พูดภาษาแปลกๆนะตามที่ คณะภาษาแปลกๆเข้าใจนะฮะ พระเจ้าพูดภาษาที่เขามนุษย์เข้าใจได้ เช่นอยู่ประเทศไทยก็พูดภาษาพูดฉะนั้นภาษาแปลกๆในความหมายของพระคัมภีร์หมายถึงภาษาต่างๆภาษาต่างประเทศภาษาท้องถิ่น นะทีนี้ในในการแปลสำนวนแรกๆก็ถึงใช้คำว่าภาษาแปลกๆอืมใช่ไหมตามตามที่ราชบัณฑิตเขาบอกนะก็ภาษาเออคือเราไม่เคยได้ฟังภาษาเล็กเราเออภาษามันแปลกๆนะอะไรเงี้ย นะ ฉะนั้นไอ้ที่มีคณะบอกพูดภาษาแปลกกลายเป็นภาษาที่ฟังไม่รู้เรื่องนะกลายเป็นภาษาซาตานไปแล้วอืมนะ เนี่ย พระเจ้านี่ก็นะ ภาษาพระเจ้าติดกับเราเป็นภาษาแห่งความรักของพ่อแม่ที่พูดกับโลก พระเจ้าตรัสกับเราด้วยภาษาแห่งความรักความอ่อนโยนภาษาที่ลดตัวลงมาอยู่ท่ามกลางเราพระเจ้า เสด็จมาใกล้เราแล้วแต่พระองค์เข้ามาใกล้เราอย่างไรพระองค์เข้ามาใกล้ด้วยความเงียบสงัดแต่อยู่ในรูปแบบที่เหมาะสมด้วยความรัก พระเจ้าก็ถ่อม องค์ลงมาเป็นมนุษย์ตัวเล็กๆเพื่อช่วยให้พวกเราแข็งแกร่งพระองค์ยอมตายเพื่อเราได้มีชีวิต เนี่ย นี่แหละคือท่วงทำนองของภาษาของพระเจ้าซึ่งเราทุกคนต้องเตรียมตัวฟังเสียงนี้อย่างดีการฟังเสียงของพระเจ้าเนี่ยโดยปกติแล้วนะ นะ มันจะเป็นการดีที่เราจะมีช่วงเวลาเงียบๆฟังเสียงแห่งความรักของพระเจ้าฟังเสียงแห่งความอ่อนโยนของพระองค์เนี่ยใช่ไหมในช่วงเทศกาลต่างๆอ่ะเราก็ ไปกับทางโลกอ่ะนะเราไม่ได้ฟังพระเจ้าตรัสเลยฉะนั้นเราก็ มัวแต่ไปรื่นเริงขณะที่รื่นเริงเนี่ย ก็ถูกพระเจ้ารับไปบางพระเจ้าเสด็จมาบางไม่รู้นะอ่า ดังนั้นเราก็ต้องเป็นคนที่เตรียมพร้อมในการรับเสด็จการกลับมาขององค์พระผู้เป็นเจ้านะ แม่ชีเทเรซาก็บอกว่า โดยการถือ ตามกระแสเรียกเป็นธรรมทูตแห่งเมตตาธรรมเราก็อยู่เบื้องหน้าโลกในฐานะเป็นทูตแห่งสันติสุข วันนี้เราเป็นทูตแห่งสันติสุขโดยการประกาศ สารแห่งความรักทางกิจการซึ่งข้ามพ้นเครื่องกีดขวางทั้งเรื่องเชื้อชาติความเชื่อประเทศชาติ ทูตอินเดียประจำกรุงโรมบอกกับผู้คนทั้งหลายว่าซิสเตอร์ของเราเหล่านี้ได้ช่วยให้ประเทศของ เราทั้งสองมีสัมพันธ์ใกล้ชิดโดยอาศัยอิทธิพลของความรักภายในระยะเวลาอันสั้นได้มากที่เราได้พยายามทำมาโดยอาศัยวิธี แบบเป็นทางการทั้งหลายเสียอีกอันนี้ก็คือเรื่องของความรักนะ ความรักในเอ่อเอ่อก็ทำให้เกิดสันติสุขอ่ะเกิดความสงบนะ คือคือถ้าเราฟังเสียงพระเจ้าตรัสเนี่ยก็ อืม ก็ดีนะเอ่อเราก็จะดำเนินชีวิตนะ ก็คือง่ายๆภาษาไทยก็คือดำเนินชีวิตที่เป็นปกติในชีวิตประจำวันนะอืม ในลูกาบทที่วันนี้นะวันที่สามกันยานะก็ก็ลงมาอ่านลูกาบทที่สี่ข้อที่สามสิบแปดถึงสี่สิบสี่เวลานั้นพระเยซูเจ้า เสด็จจากศาลาธรรมเข้าไปในบ้านของซิโมนมารดาของซิโมนกำลังป่วยเป็นไข้หนัก คนที่อยู่ที่นั่นก็อ้อนวอนพระองค์ให้ทรงช่วยนางพระนางจึงทรง ก้มลงเหนือ นางแล้วทรงสั่งให้ไข้ออกไปนางก็หายไปลุกขึ้นมารับใช้ทุกคนทันทีเมื่อดวงอาทิตย์ตกผู้ ที่มีคนเจ็บป่วยเป็นโรคต่างๆนำผู้เจ็บป่วยเหล่านั้นมาเฝ้าพระองค์พระองค์ทรงปกพระหัตถ์ เหนือผู้ป่วยแต่ละคนพระองค์ทรงรักษาเขาให้หายจากโรคปีศาจออกจากคนจำนวนมากพลางร้องตะโกนว่าถ้าเป็นบุตรของพระเจ้าแต่พระองค์ทรงสั่งไม่ให้ปีศาจพูด เพราะมันรู้ว่าพระองค์เป็นพระเยซูคริสต์เจ้า เช้าตรู่วันรุ่งขึ้นพระองค์ก็เสด็จออกไปยังที่สงัดประชาชนต่างเสาะหาพระองค์จนพบ นี่ขนาดพระเยซูหนีแล้วนะ <laughs> พระเยซูอุตส่าห์ไปหาก็ไปตามหานะอืม อืม ดังนั้นเราจะเห็นสังเกตว่าพระเยซูขนาดพระเยซูจะต้องไปหาที่สงบเลยเหมือนเหมือนเหมือนเอ่อไปฟังเสียงพระบิดาตรัสนะ เอ่อแล้วก็องค์เดียวพระองค์ไม่ยอมให้เอ่อ จากพวกเขาไปแต่พระองค์ตรัสว่าเราต้องประกาศข่าวดีเรื่องพระอาณาจักรพระเจ้าให้แก่เมืองอื่นๆด้วยอืมเพราะเราถูกส่งมาเพื่อการนี้พระองค์จึงทรงเทศสอนตามสารธรรมแห่งแคว้นยูเดียอืม เอ่อเราก็เห็นว่าเอ่อ นะอืม เราก็เห็นว่าเนี่ยก็เกี่ยวกับ การรักษาโรคของพระเยซูนี่มันก็เชื่อมโยงไปได้ในโคโลสีบทที่ หนึ่งข้อที่หนึ่งถึงข้อแปดนะก็เป็นเรื่องของ ในกรณีนี้ก็เป็นเรื่องของเปาโลกรณีแรกเนี่ยนะในลูกาก็เป็นเรื่องของเปโตร นะ นะ เอ่อเมื่อเอามาโยงกันเนี่ยแม่ยายอาจถูกมอง จากบางคนในสังคมว่าเป็นผู้ที่ขัดขวางความสุขในชีวิตสมรสของลูกหรือแม้แต่อาจจะเป็นเหตุทำให้ลูกหย่าร้างเพราะความของลูกสาวไม่ยอมเอ่อ เอ่อไม่ชอบเขยลูกรู้สึกถูกแย่งชิงอันนี้ก็อยู่ในโคโลสีบทที่หนึ่งข้อที่หนึ่งถึงข้อที่แปดใช่ไหมอ่า แต่แม่ยายเปโตรก็ต่างไปคงจะเป็นแม่ยายตัวอย่างไปแน่เพราะทั้งเปโตรและผู้คนก็ต่างอ้อนวอนพระเจ้าให้รักษาไข้ของนาง พอหายจากความเจ็บป่วยนางก็ลุกขึ้นและรับใช้ทุกคนทันทีนะ อ่า มันเป็นข้อคิดสำหรับเราก็คือจงมีใจเมตตาต่อบุคคลอื่นนะและผลของความเมตตานั้นก็ย้อนกลับมาสู่ผู้กระทำการดีนั้น นะ อันนี้ก็ เป็นการดำเนินชีวิตประจำวันที่ที่ดีนะเป็นการดำเนินชีวิตประจำวันที่ดีนะนะเราก็ต้องหาหาฟังเสียงของพระเจ้าตรัสหาที่สงบนะอันนี้ก็มาดูนักบุญประจำวันหน่อยครับนักบุญประจำวัน วันนี้ก็เป็นนักบุญเกโกรีผู้ยิ่งใหญ่ นะเก ท่านนักบุญเกโกรีผู้ยิ่งใหญ่นี้ก็ เป็นบุคคลสำคัญของพระสันตจักรตะวันตกยุคกลางเป็นพระสันตะปาที่ได้รับความเคารพยกย่องที่สุดองค์หนึ่งนะ ก็เกิดท่านก็อยู่ในราวศตวรรษที่หกในครอบครัวของชาวโรมันชั้นสูง ได้รับการศึกษาทางศิลปศาสตร์กฎหมาย ได้รับการอบรม ความเชื่อจากครอบครัวนะ ด้วยด้วยหัวใจที่ศรัทธาของท่านโดยเฉพาะมาจากมารดา ผู้ซึ่งได้รับ ผู้ซึ่งได้เป็นนักบุญด้วยเมื่ออายุสามสิบท่านก็ทำงานด้านการเมืองโดยมีตำแหน่งสูงในกรุงโรมนะแต่ช่วงนั้นเป็นช่วงตกต่ำของนคร หลังจากทำหน้าที่ดูแลเมืองหลวงของจักรวรรดิไม่นานท่านก็ลาออกมาเป็นฤาษีในช่วงระยะเวลาที่คณะเบเนดิกต์ นะ เริ่มเจริญรุ่งเรืองนะ ดำเนินชีวิตบำเพ็ญตบะอย่างเคร่งครัดในอารามเป็นเวลาสามปีก็ถูกพระสันตะปาปาเรียกตัวให้รับตำแหน่งอนุสงฆ์ที่กรุงโรม จากโรมก็ถูกส่งไปคอนสแตนติโนเปิลเพื่อขอความช่วยเหลือจากจักรพรรดิ เกี่ยวกับปัญหาการปกครองของกรุงโรมและก็ช่วยแก้ความขัดแย้งทางเทววิทยาของพระศาสนาจักรตะวันออกและก็ทำหน้าที่ ผู้แทนพระสันตะปาปาอยู่นั่นหกปีจึงกลับ คืนสู่กรุงโรมในปีคริสต์ศักราช ห้าร้อย แปดสิบหกอันนี้ก็ประวัติศาสตร์ของ พระศาสนาจักรคาทอลิกนะ ที่กรุงโรมก็เผชิญอุทกภัยในปีคริสต์ศักราชห้าร้อยแปดสิบเก้าตามมาด้วยการสิ้นพระชนม์ของพระ สันตะปาปา เปาจิอุสที่สองปีถัดมาเกรโกรีซึ่งขณะนั้นเป็นอธิการของอารามก็จำใจรับการถูกเลือกเป็นพระสังฆราชแห่งกรุงโรม จากนั้นพระสันตะปาปาเกรโกรีก็เริ่มทำงานคือพระสังฆราชแห่งกรุงโรมก็คือพระสันตะปาปานั่นแหละฮะนะ ก็เริ่มทำงานอย่างไม่เห็นแก่เหน็ดเหนื่อยเพื่อฟื้นฟูและก็สร้างความมั่นคงในเรื่องพิธีกรรมระเบียบวินัยของพระจักรความมั่นคงทางเศรษฐกิจการทหารของกรุงโรม อิทธิพลของพระอาณาจักรก็ได้แผ่ขยายไปทั่ว ยุโรปตะวันตกภายใต้สมณะสมัยของท่าน ทีนี้ในฐานะของพระสันตะปาปาก็ได้นำเอาประสบการณ์ทางการเมืองมาใช้ที่กรุงโรม และคอนสแตนติโนเปิลเพื่อป้องกัน พระศาสนจักรคาทอลิกจากกลุ่มต่างที่พยายามครอบคลุมเมืองของเมืองหลวงของจักรวรรดิ ในฐานะผู้ที่เคยเป็นอธิการของอารามฤาษีก็สนับสนุน ขบวนการเบเนดิกต์นะ ให้เป็นรากฐานของพระอาณาจักรตะวันตกนะส่งธรรมทูตไปอังกฤษและได้รับการย่องอย่างสูงในการทำให้อังกฤษกลับใจ ถือคริสตศาสนาคืออังกฤษเพิ่งจะมาเชื่อมาเชื่อพระเจ้าไม่กี่ปีนี่เองแหละนะก็อยู่ในยุคของท่านนะนะ ดังนั้นพระสันตะปาปาเกรโกรีก็ถือว่าเป็นตัวอย่างของผู้รับใช้นะ แห่งผู้รับใช้ของพระเจ้านะเป็น สังฆราชแห่งกรุงโรมองค์แรกที่สร้างธรรมเนียมใหม่ให้ กับตำแหน่งนี้คือเป็นการปฏิบัติตามคำสั่งของพระคริสต์ที่ว่าผู้ที่มีตำแหน่งสูงสุดจะต้องเป็นคนต่ำต้อยที่สุดนะเป็นผู้รับใช้ของทุกคน นะ ก็รวบรวม ศาสนาจักรโรมันตะวันตกให้เป็นปึกแผ่นนับตั้งแต่วันที่ท่านได้รับเลือกเป็นพระสันตะปาปาจนกระทั่งเสียชีวิตในปีคริสต์ศักราชหกร้อยสี่นะ ท่านเป็นคนที่ถ่อมตนเสมอ ว่างานของท่านก็คือการเป็นผู้รับใช้ผู้อภิบาลด้านจิตวิญญาณฉะนั้นในพระศาสนาจักรคาทอลิกการจะเป็นผู้รับใช้พระเจ้าในฐานะบาทหลวงก็ดีซิสเตอร์ก็ดีในแม่ชีเนี่ย บางคนเนี่ยก็ อาจจะเป็น เป็นคนที่อยู่ในบ้านเนนมาตั้งแต่เด็กเลยใช่ไหมเด็กประถม มายันเด็กมัธยมแล้วก็ นะ ก็ไม่มีโอกาสได้ไปอยู่ข้างนอกไปเรียนกับไปคุกคีติโมงอยู่ข้างนอกนะ จนกระทั่งจบเทววิทยาจบอะไรจบปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกทางด้านเกี่ยวกับเนี่ยในพระศาสนจักรแต่แต่หลายคนไม่มีประสบการณ์ในบ้านเนน ตั้งแต่ในวัยเยาว์ ก็มีประสบการณ์ในการเรียนเอกชนเรียน ทางโลกอ่ะนะจบกฎหมายจบปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกทั้งโลกมาแล้วก็มารับมารับใช้พระเจ้าโดย มาเป็นบาทหลวงก็คือมาเข้าสมัครเข้าเป็นบาทหลวงพระเจ้าเรียกใช่ไหมหลายคนในประเทศไทยก็เป็นอย่างนั้นนะอืม ฉะนั้นก็จะเข้าใจเรื่องทางโลกอืมแล้วก็เรื่อง ทางธรรม เป็นอย่างดีนะอืมเรื่องพระเรื่องฝ่ายวิญญาณฝ่ายเนื้อหนังก็เข้าใจเป็นอย่างดีเลยนะเอ่อก็จะมีประสบการณ์สองด้านบางคนบางคนบางคนก็อาจจะมีประสบการณ์ฉะนั้นก็จะไปพูดว่าอ่อนต่อโลกไม่ได้เพราะส่วนใหญ่ก็สัมผัสทางโลกมาแล้วฉะนั้นพระสัมปาเกกูรี่เนี่ยนะ ท่านวันนี้ท่านก็เป็นแบบอย่างนะที่เคยผ่านงานทางโลกมาแล้วแล้วท่านก็เรียนเกี่ยวกับกฎหมายกฎหมายการและการบ้านการเมืองมาแล้วนะอ่า ก็อันนี้ก็คือชีวิตของอ่าพระสัมปาที่นี้ในพระคัมภีร์วันนี้ในเช้าวันนี้ลูกาบทที่สี่ข้อที่สามสิบแปดถึงสี่สิบสี่นั้นน่ะอืม การที่พระเยซูไปที่บ้านของอ่าซีโมนซีโมนก็คือเปโตรเนี่ยแหละฮะอืมนะเออ พระองค์ก็ปฏิบัติภารกิจเทศสอนและก็รักษาคนเจ็บไข้ได้ป่วยต่อไปนะ คนที่อยู่ที่นั่นก็อ้อนวอนพระองค์ให้ทรงช่วยนางคนอื่นๆได้ตามหาพระเยซูคริสต์เพื่อวอนขอพระองค์ทรงรักษามารดาของซิโมนเป็นรายละเอียดที่เน้นให้เห็นถึงคุณค่าของการภาวนาวอนขออืม ท่านเป็นบุตรของพระเจ้าถึงแม้ว่าหลายคนยังไม่เชื่อเรื่องนี้แต่ผู้ปีศาจเองมีความชัดเจนถึงพระเทวภาพของพระเยซูคริสต์ฉะนั้นเราทุกคนมีสิทธิ์นะ วอนขอได้นะผมเนี่ยมีประสบการณ์ตรงนี้เลยนะตอนที่ผมไม่สบายหนักๆนะผมก็แบบ เมื่อประมาณ สิบกว่าปีก่อนตอนนั้นร่างกายย่ำแย่มากไม่ได้นั่งอย่างนี้ไม่ได้นะ นั่งนั่งตื่นมาเช้านี่แบบไม่สดชื่นเลยนะผมก็อธิษฐานขอพระเจ้านะ ใช่ไหม พระเจ้าก็เตรียมการให้นะหาหมอฝังเข็มให้นู่นนี่นั่นนะมันก็ยังไม่ช่วยกันนะอืมใช่ไหมมันก็ยังไม่ชัวร์นะฉะนั้นเราก็พระเจ้าก็จะเตรียมเตรียมการให้นะไปที่นั่นสิไปที่นี่สิอ่าใช่ไหมอ่า ใช่ไหม ผมก็ไปฝังเข็มอ่าไปหาสุดท้ายก็ไปโอ้มันมีปัญหานะอ่าไปเจอหมอหัวใจดูซิอ่าเส้นเลือดอุดตันอ่าอะไรเงี้ยอ่ามันก็จะมีวิธีเพราะฉะนั้นผมก็เลยกลับมาแข็งแรง <laughs> ร่างกายผมเนี่ยแข็งแรงกว่าเมื่อประมาณ เอ่อสิบกว่าปีที่แล้วอ่ะ work work ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะเพราะว่าผมบอกว่าเออผมก็ถามพระเจ้าว่าเอาไงจะให้ผมอยู่ต่อไหมให้ผมจารึกแสวงบุญในโลกนี้ต่อไหมหรือจะให้ผมกลับ กลับไปอาณาจักรของพระองค์แล้วนะ พระเจ้ายังไม่มีพระบรมราชานุญาตให้กลับกลับไปที่ อาณาจักรสวรรค์นะยังให้ผมปฏิบัติภารกิจนะ ของพระองค์อยู่ในการจารึกแสวงบุญในโลกนี้ต่อนะ ฉะนั้น ในในตรงนี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่า พระเจ้าก็สอนเรานะ ในลูกาบทที่สี่ข้อที่สี่สิบสามพระอาณาจักรของพระเจ้าเนี่ยนะ หมายถึงอะไรก็คือหมายถึงพันธกิจของพระเยซูคริสต์คือการสถาปนาพระ อาณาจักรของพระเจ้าในโลกนี้นะดังนั้นธรรมรำลึกของ พระศาสนจักรศักดิ์สิทธิ์นั้นก็ปรากฏอยู่ในรากฐานของพระศาสนจักรเองพระเยซูก็ตั้งพระศาสนจักรเพื่อการประกาศข่าวดีคือการเสด็จมาของ อาณาจักรพระเจ้าซึ่งพระเจ้าทรงสัญญาไว้ในพระคัมภีร์เป็นเวลาหลายศตวรรษแล้วอืมนะว่ากลับมาแน่อาณาจักรพระเจ้ามันจะกลับมามันไม่ได้ไปไหนนะมันมาโลกโลกนี้แหละมาโลกนี้จะคืออาณาจักรพระเจ้านะฮะอืม โลกใหม่บนโลกใบเก่านี้นะฮะอ่า ซึ่งพระเจ้าทรงสัญญาไว้ในคัมภีร์นะอ่าดังนั้นคัมภีร์เนี่ยก็ไม่ได้เป็นเขียนเอ่อเขียนแล้วก็ทำจริงนะพระเจ้าทำจริงฉะนั้นเราจะเห็นเหตุการณ์อัศจรรย์ต่างพระเยซูล้วนยืนยันว่าพระอาณาจักรพระเจ้าได้มาถึงแผ่นดินโลกแล้ว ในระหว่างที่พระอาณาจักร ค่อยๆเติบโตนั้นพระอาณาจักรก็มุ่งสู่การเป็นอาณาจักรที่สมบูรณ์ด้วยความเข้มแข็งและก็ด้วยความหวังและความปรารถนาที่เป็นหนึ่งเดียวกับพระมหากษัตริย์ของตนในพระสิริรุ่งโรจน์นะ ฉะนั้น อันนี้นะ การที่เราจะให้ อาณาจักรสวรรค์เนี่ยเกิดขึ้นในแผ่นดินโลกนี้มันจะต้องมีองค์ประกอบก็คือชีวิตด้านความประพฤติและการเป็นพยานในการปฏิบัติภารกิจของ เราแต่ละคนคือการจารึกแสวงบุญในโลกนี้ นะ ดังนั้น เราซึ่งเป็นชาวที่เรียกว่าคริสตชนเป็นวิสุทธิชนสิทธิชนเป็นคาทอลิกเป็นคริสเตียนเนี่ยจะต้องดำเนินชีวิตตามเจตนารมณ์ของพระเยซูคริสต์นะ นะถ้าเราดำเนินชีวิตตามเจตนารมณ์ของพระเยซูคริสต์นะนะ พระอาณาจักรพระเจ้าก็จะมาถึงด้วยเร็วแต่ถ้าวันนี้ไม่ทำ คือทำไมวันนี้พระอาณาจักรพระเจ้าไม่ทำเพราะเราไม่ไม่ให้วันอาทิตย์วันเดียวไงแล้วก็บอกบางคนก็บอกว่าวันอาทิตย์คือวันสะบาโตเราให้วันนี้พระเจ้าวันเดียวที่เหลือมันไม่ใช่วันพระเจ้าไงอ่ะ ใช่ไหมไม่มีวันขององค์พระเจ้าเลย จันทร์วันนี้จันทร์ถึงศุกร์เนี่ยไม่ใช่วันของพระเจ้าจันทร์ถึงเสาร์ไม่ใช่วันของพระเจ้าเราให้วันอาทิตย์วันเดียวแล้วเราให้แค่ เอ่อ ให้พระเจ้าแค่ชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงสามชั่วโมงอ่ะเก้าโมงถึงเที่ยงอ่าสิบโมงถึงเที่ยงอ่าสิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงอะไรแค่นี้นะหลังจากนั้นก็ไม่เออดังนั้น มันก็ไม่ตอบโจทย์ไง นะที่พระเจ้าจะเสด็จมาโดยเร็วไงนะพระอาณาจักรนี้เป็นพระอาณาจักรแห่งความยุติธรรมความรักฉะนั้นเนี่ย เราเป็นชาวคือเราต้องมีความรักความยุติธรรมอ่านะแล้วก็สันติอ่านะเราก็ต้องมีชีวิตแห่งสันติถ้าดังนั้นถ้าเราก็ยัง เป็นคริสตชนที่ยังไม่มีความยุติธรรมยังไม่ยังสองมาตรฐานอยู่ยังไม่มีความรักกันนะ ดังนั้น นะ เราซึ่งเชื่อในพระเยซูคริสต์ต้องไม่ละเลยต่อบทบาทของโลกนี้แต่ปฏิบัติหน้าที่นะ ในโลกนี้นะในการจารึกแสวงดูด้วยความซื่อสัตย์ นะด้วยนะด้วยความเที่ยงธรรมและก็ด้วยความอดทนและก็ด้วยความรักดังนั้นว่าพระเจ้าจะมาเนี่ยมันต้องหลายองค์ประกอบเลยนะเอาง่ายๆว่าเราจะต้องเป็น ผู้เชื่อพระเยซูคริสต์ที่เป็นปกติในชีวิตประจำวันน่ะทุกวันน่ะเออเราจะต้องอ่านบางปีเออสวดสายประกาศอธิษฐานภาวนาไปมิสซาทั้งวันทั้งเออนะทุกวันน่ะนะนั่นแหละพระเจ้าจะมานะอย่างนี้คือยังไม่เอ่อ ยังไม่เข้มแข็งในองค์พระเจ้าพระเจ้าก็ยังไม่มาฉะนั้นก็ขอพระเจ้าอวยพรให้ทุกคนมีความเข้มแข็งนะอืม ฉะนั้นพระอาณาจักรของพระเจ้าจะเกิดขึ้นได้ทำยังไงอืมนะ พระอาณาจักรจะเกิดขึ้นได้เราจะตั้งแต่มันก็เมื่อวานที่ผมบอกไว้อะ อืมพระอาณาจักรของพระเจ้าจะมาได้เนี่ยนะเกิดขึ้นได้เมื่อเรายอมรับว่าทุกคนเป็นพี่น้องกันอืม เป็นพี่น้องกันนี่เราก็ไม่ใช่บอกเฉพาะคาทอลิกอย่างเดียวนะเฉพาะคริสเตียนอย่างเดียวคริสตังเดียวเราก็มองไปถึงความต่างความเชื่อด้วยนะ เออ มุสลิม ชาวพุทธเนี่ยเป็นพี่น้องกับเราหรือว่ามองไป คนไทยมองไปอย่างเขมรกับพี่น้องกันไม่ต้องมาทำคือวันไหนถ้าโลกมันจบสงครามมันจบมันมีแต่สันติภาพอ่ะอืมนะนี่แหละ เออทุก เออ ฉะนั้นเมื่อมีอาหารการกินเมื่อมี การอภัยแก่กันและกัน เราก็ชนะการผจญเหมือนพระเยซูคริสต์ฉะนั้นเราก็เป็นฉะนั้นพระเจ้าก็จะมาตอนนั้นอืมนะนะอาณาจักรของพระเจ้าจะมาเมื่อความ สมบูรณ์นะ ของการดำเนินชีวิตที่เป็นปกตินะ อ่ะวันนี้นะเราก็จะอยากจะให้ไปถึงจุดนั้นก็คือเราก็ต้องเลียนแบบ ผู้เชื่อพระเจ้าในยุคแรกนะเป็นชาวคาทอลิกในยุคแรกๆที่ตอบสนองคำสอนของพระเจ้านะ ในสมัยแรกเนี่ยชาวคาทอลิกนะยิ่งวันก็ยิ่งสนิทสนมกันมากขึ้นแต่ปัจจุบันเนี่ยมันมันห่างไกลมันไม่รู้จักกันแล้วมันแม้แต่แบบแบบคาทอลิกเจอกันหรือว่าคริสเตียนเจอกันแทนที่จะเรียกว่าพี่น้อง พี่น้องคนนั้นพี่น้องคนนี้เนี่ยเรียกชื่อเรียกเป็นคุณนะ คุณนู่นคุณนี่คือมันระยะห่างมันไกลมากเลยนะแล้วจะเราจะติดต่อกันได้เฉพาะว่า เอ่อต้องมี เอ่อเรื่องธุรกิจอะเรื่องการค้าเรื่องมันไม่ได้พูดกันเรื่องประสบการณ์ในพระคริสต์เลยประสบการณ์ฝ่ายวิญญาณกันเลยนะอย่างนั้นเราก็ต้องเลียนแบบคนที่เชื่อพระเจ้าในยุคแรกๆนะ ต่างคนก็ต่างแบ่งปันข้าวของให้แก่กันตามความจำเป็นนะ ทุกวันก็จะไปนมัสการพระเจ้ารวมกันในพระวิหารไปหักขนมปังไปรับประทานอาหาร ตามบ้านด้วยกันคือปัจจุบันไม่มีแล้วไง อืมนี่คือในยุคแรกเลยนะอืม ก็เอาเอาเอาทรัพย์สินมากองรวมกันแล้วก็แบ่งปันเท่าๆกันนะ แล้วก็แล้วก็มีความชื่นชมยินดีแล้วก็มีความถ่อมใจในการสรรเสริญพระเจ้าเขาก็ไม่ได้ไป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 เจอกันไปร้องคาราโอเกะไม่ใช่นะเออไปเจอกันเพื่อไปดูเอ่อซีรีส์ซีรีส์ไม่ใช่เขาไปเจอกันเพื่อจะหาประสบการณ์ไปคิดร่วมกันแบ่งปันพระพรร่วมกันนะอ่านพระคัมภีร์ศึกษาพระคัมภีร์อธิษฐานภาวนาด้วยกันนะดังนั้นคนทั้งปวงก็เคารพ คาทอลิกในยุคแรกๆนับว่าจำนวนคนที่พระเจ้าช่วยรอดจากบาปก็เพิ่มทวีคูณมากขึ้นแต่ปัจจุบันมันเพิ่มทวีคูณไหมล่ะมันไม่เพิ่มมันลดลงอ่ะ อ่า ใช่ไหมอ่าอย่างคาทอเอ่อคาทอลิกในประเทศไทยมันมีสี่แสนกว่าคนสี่แสนคนเองอ่ะห้าแสน อืมมันไม่ได้เพิ่มนะมันลดลงนะอืมมาตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชมาจนปัจจุบันห้าร้อยปีแล้วอ่ะ ยังมีแค่สี่แสนเอง นะสี่แสนห้าแสนเองแล้วเวลาสี่แสนห้าแสนนี่คือตัวเลขอืมมาจริงก็ไม่ถึงแสน นะเออดังนั้นอย่าให้พระเจ้ากลับมาได้ไงนะฉะนั้นเราก็ไปเปิดดูในกิจการบทที่สองข้อที่สี่สิบสาม แล้วก็ บทที่สี่สิบเจ็ดข้อที่อ่านะ เออสี่สิบสามถึงสี่สิบเจ็ดแล้วก็บทที่สี่ข้อที่สามสิบสองถึงสามสิบห้าเราต้องปฏิบัติอ่า เหมือนชีวิตของผู้เชื่อในยุคแรกๆนะพระเจ้าถึงจะกลับมาในวันนี้มันก็หย่อนยานกันเยอะนะ ทีนี้เราจะทำอย่างไรเนี่ยทำให้เกิดความสนิทสนมกันเราก็ต้องมีการดำเนินชีวิตคริสตจักรเลยนะ นะแล้วเราจะทำอะไรให้คน เข้ามาพระศาสนจักรมากขึ้นก็คือการแบ่งปันการภาวนาการหักขนมปังมีพิธี มิสซามีขอบคุณพระเจ้ามีวิธีศีลมหาสนิทคือพิธีศีลมหาสนิทนี่ไม่ใช่มีเฉพาะวันอาทิตย์วันเดียว หลายคนเข้าใจผิดหมดมันต้องทุกวันอ่ะอย่างอย่างอย่างยามเช้าเนี่ยมามาพิธีมหาสนิทได้ไหมได้ใช่ไหมอย่าง วัดเซนหลุยก็ทำวัดเซนจอนก็ทำตอนเจ็ดหกโมงเช้าเจ็ดโมงเช้าอ่ะนะเออแล้วก็มีทานอาหารร่วมกันด้วยความชื่นชมยินดีแล้วก็ความถ่อมใจอืมนี่คือการดำเนินชีวิตคริสตจักรนั้นพระเจ้าถึงจะกลับมานะถ้าไม่งั้นพระเจ้าก็ยังไม่กลับมาวันนี้ก็หลายคนก็ไม่มีไง พิธีศีลมหาสนิทฉันก็ไม่ทำอะไรฉันก็ไม่เอาหักขนมปังไม่ก็กินไม่กินขนมปังอะไรเชื่อฉันก็ไม่ทำว่าฉันไม่มีอดอาหารไม่ทำอะไรเลยอ่าใช่ไหมเออคาทอลิกเนี่ยอดอาหารสี่สิบวันแล้วอย่างนั้นต่อมาก็ไม่ทำกันแล้วใช่ไหมอ่าจะหนึ่งปีใช่ไหมเออเราจะต้องมีการฝึกอดอาหารให้เป็นอ่า ทุกวันเนี่ยนะฝึกฝึกทุกวันนะนะเราก็ต้องมีพิธีศีลมหาสนิททุกวันหักขนมปังทุกวันมีการร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าอ่านพระคัมภีร์ทุกวันให้เป็นปกติในชีวิตประจำวันเลยอืมเหมือนเรานั่งรถไปเรียนนั่งรถเมล์ไปเรียนนั่งรถไฟไปทำงานอะไรเงี้ยอืมนะไปถึงปุ๊บเราก็เปิดหนังสือเปิดอะไรเอกอะไรนั่นคือการดำเนินชีวิตที่เป็นปกติในชีวิตปัจจุบัน ดังนั้นขอพระเจ้าอวยพรนะครับแต่วันถ้าเราก็ เอ่อก็จะอยู่ในโลกนี้นะก็ขอบผมก็ขอบคุณพระเจ้านะอย่างผมก็จับกระเฉงได้เนี่ยนะก็คือพระเจ้าก็อวยพรผมหายหมดเลยนะผมวันเนี้ยปีเนี้ยผมสุขภาพเต็มเต็มที่เลยนะก็พระเจ้าก็รักษานะเราไม่ต้องไปหาผู้วิเศษที่ไหนหรอกอืมนะบอกไปที่นั่นดิที่นี่ที่ดิเราก็อธิษฐานกับพระเจ้าแล้วเราก็พระเจ้าก็ปรบมือให้เราแล้วนะแล้วพระเจ้าก็จะเตรียมหมอ เตรียม นายแพทย์ที่ดีเตรียมยาที่ดีเราก็หายนะเราก็จะดำเนินชีวิตที่ปกตินั้นแล้วขอพระเจ้าอวยพรเดชะพระนามพระบิดาพระบุตรและพระจิตเอเมน